สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้สิมากินลูกชิ้นย่างเนาะค่ะเนาะ ลูกชิ้นไก่เนาะค่ะ จะให้ดูนะคะ นี่เห็นไหม ลูกชิ้นไก่กับเห็ดย่างนะคะ ก็มีโหระพา มีแตงนะคะ น้ำจิ้มรสเด็ดทำเองค่ะ น้ำจิ้มมะขามเนาะค่ะเนาะ แซ่บๆ กินนำกันเด้อ มาถ่ายให้ดูยั่วๆ ไม่ได้กินให้ดู <laughs> ยั่วๆ นะคะ เห็นไหมคะ อร่อยมาก แซ่บๆ นะคะ น้ำจิ้มลูกชิ้นมะขาม น้ำจิ้มมะขามเนาะ